รวบตึงโปรเจกต์ปฏิวัติจักรวาล DC ของเจมส์กันมีอะไรบ้างมาดูกัน โดยหลังจากที่ได้ยืนยันชัดเจนแล้วนะครับ ว่าจะมีการ reboot จักรวาล DC ใหม่ทั้งหมด และจะใช้ชื่อใหม่ว่า DCU ครับ และจักรวาลอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับจักรวาลหลัก จะเรียกว่า Elseworld และโปรเจกต์ทั้งหมดมีดังนี้ครับ ในส่วนของภาพยนตร์ Superman Legacy หนังซูเปอร์แมนคนใหม่ ซึ่งจะนำเสนอในเชิงว่าซูเปอร์แมนคือตัวแทนของความยุติธรรม Supergirl Woman of Tomorrow จะเล่าเรื่องของชาวคริปโตเนียนที่แตกต่างออกไป โดยเราจะอาจจะได้เห็นซูเปอร์เกิร์ลที่ดุดันแข็งแกร่งไม่เกรงใจใครมากกว่าเดิมครับ The Brave and the Bold เป็นหนังแบทแมนที่จะเน้นตัวละครโรบินเป็นหลักครับ The Authority เป็นกลุ่มฮีโร่ แอล จี บี ที ที่เป็นฮีโร่กลุ่มใหม่จากจักรวาล DC Swamp Thing หนังเปิดจักรวาลเหล่าสัตว์ประหลาดของจักรวาล DC Aquaman สาม ยืนยันแล้วครับว่าหนังเรื่องนี้จะได้เป็นหนังแบบไตรภาคจบ และในส่วนของซีรีส์มีดังนี้ครับ Green Lantern Corps เป็นซีรีส์คู่หูที่จะเป็นแนวสืบสวนที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับฮาวจอร์แดนและจอห์นสจวตครับ Amanda Waller เป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องต่อจาก Peacemaker และเป็นจุดเชื่อมต่อก่อนจะไป Peacemaker ซีซั่นสอง Paradise Lost เป็นซีรีส์เล่าเรื่องราวของ Amazon หรือเผ่าของ Wonder Woman ซึ่งเรื่องนี้อาจมีอารมณ์คล้ายซีรีส์ดังอย่าง Game of Thrones ครับ Booster Gold อีกหนึ่งฮีโร่จาก DC ตัวซีรีส์จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มที่แอบอ้างกันเป็นซูเปอร์ฮีโร่ Creature Commando ซีรีส์แนวแอนิเมชันที่จะเล่าเรื่องแตกต่างออกไป โดยตัวซีรีส์จะให้อารมณ์แบบรวมทีมอย่าง Suicide Squad และในส่วนของ Elseworld ที่ไม่ได้เกี่ยวกับจักรวาลหลักจะมีสี่จักรวาลดังนี้ครับ หนึ่ง จักรวาลหนังของโจ๊กเกอร์ สอง จักรวาลหนังของ The Batman โรเบิร์ตแพตตินสัน สาม จักรวาลซูเปอร์แมนผิวดำหรือ Black Superman จักรวาลของเราซีรีส์อย่าง Teen Titans Go หรือจะเป็น Superman and Lois นั่นเองครับ และนี่ก็คือแผนการใหม่ของ DC ในอนาคต ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างเรามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ